เดี๋ยวจะลองจับเข้าดูนะครับเนาะ บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ เป็นเซียนครับ อยากเป็นเซียน ครับผม สวัสดีครับ ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองว่าวครับ ว่าวจุฬา 170 cm นะครับเนาะ 170 cm ครับมื้อนี้ ให้เบิ่งงานครับผม งานก็ประมาณนี้ครับ 170 cm ใส่เป็นสนูหวายเนาะครับ สนูหวายคัน 155 ครับผม ใส่ประกับล้านอย่างดีครับ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ลมก็น่าสิใช้ได้อยู่ครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้ใดเห็นแล้วขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันเลยครับผมว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ พร้อมครับ เอาตั้งไว้คันไถนาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิเป็นจังได ทางแล่นก็มีต้นไม้นำอยู่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ขอแค่มีที่แล่น สวัสดีครับ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ โอ้ ล้มไปเลยครับเมื่อกี้ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตผูกไว้ครับ เดี๋ยวไปเอาถุงมือครับ เจ็บมือครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาถุงมือมา โอ้เสียงสนูตัวนี้ม่วนครับ เมื่อคืนนี่ปล่อยไปสนูลั่นโพดนะครับเนาะมีอีกใบหนึ่ง ตัวนั้นขั้นใหญ่แข็งครับเอาไปแก้ไขแล้วครับ ขูดขั้นออกนิดหน่อยครับ ขึ้นดีครับตัวนี้ขึ้นดี สุดยอดเลย ลมเบาก็เล่นได้ลมแห้งก็เล่นได้ครับตัวนี้เมื่อคืนจัดลมแห้งแล้วครับ เมื่อคืนเล่นไป4 ชั่วโมงเนาะ ลมแห้งขาดสนูขาดเลยครับ สีแดงย่างเว้นนี่เห็นจำเลยครับ นี่ครับลมเสมอสนูดังม่วนขนาดครับ แดดก็เริ่มร้อนนะครับเดี๋ยว ขออนุญาต ไปอยู่โฮมก่อนครับ เจียยากครับ ใส่ถุงมือดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งครับ ลมเบิดครับ ตอนนี้เป็นลมยามมื้อเช้านะครับเนาะ มาเด่นซื้อครับมาเอาวาวลงครับ อู้สนุก เป็นทำนองเลยครับตอนนี้ ต่อด้วยคลิปที่สองครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับผม ขึ้นดีขนาดครับตัวนี้ลมแฮงก็สู้ได้ครับ นี่ครับข้อดีของเชือกสายพานขึ้นสั้นแฮงครับ ตรงเชือกบ่ค่อยหลายครับ มันบ่ค่อยหนักเชือกนะครับเนาะ อันนี้ใส่ 1.5 นะครับ 1.5 เล่นว่าว 170 cm ครับ เล่นได้ฮอด 2 เมตรครับ ผมเคยเล่นแล้ว นี่ครับลมแฮงๆนี่อู้ตึง เจ็บมือครับแป๊บนึงขออนุญาต วางกล้องกันครับ คลายมือก่อน อยู่พูนก็มีวาวดวงหนึ่งครับน้อยๆ โอ้มักเสียงสนูนี่หลายครับตัวนี้ นี่คือสู่ลมครับ ปีกกลางๆนะครับเนาะตัวนี้ปีกกลางๆแต่ว่าตรงกลางมันนี่แข็งครับเพชร13 มิลครับ กลางนี่บ่มีหักแน่นอนครับ ปีกก็บ่หักครับ ขอแค่ว่า เล่นว่าวจุฬาพยายามอย่าเอาปีกกระแทกพื้นนะครับเนาะ ส่วนมากว่าวจุฬานี่จะหัก เวลาปีกกระแทกพื้นครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สวยเนาะเดี๋ยวผมจะว่าวลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวสิมาสาวว่าวลงเด้อครับ อู้ สูมือครับ เดี๋ยวมาถามเบิ่งกันเลยครับ ผมสีบสาวเสียกกองกันไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเสียงมันยุ่งครับ เดี๋ยวใกล้ๆที่ฮอดผมสิ เอาเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆครับ เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง โอ้ ลมสวยมาก ดีขนาดครับ เดี๋ยวสิลองจับเข้าเบิ่งนะครับเนาะ บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ บ่เป็นเซียนครับ แต่อยากเป็นเซียนครับผม โอ้ ดื้อขนาดครับ เรียบร้อยครับผม จับบ่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งงานว่าวเสียนะครับ จับบ่ได้ครับ จับเข้าบ่ได้ <laughs> เซียนยังบ่พอครับ โอ้ย เมื่อยนะครับเนาะ เจ็บมือนำ สนูกะดังดีสุดยอดครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบหัวในตัวนะครับเนาะ <coughs> งานว่าวประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนอกสนใจงานว่าวผมก็ทักเข้ามาครับ นี่ก็ใส่ประกับลานให้พร้อมครับ ครับ สุดท้ายแล้วกะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม และกดไลค์กดแชร์ให้ เบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม เพื่อเป็น กำลังใจให้ ผมนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชม คลิปนี้แล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปว่าวมาลงให้ชมเรื่อยๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ